สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยามมีข้อมูลจาก แอป keji.com เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังอีกครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง สมัยก่อนโจรกับเครื่องรางพระเครื่อง เป็นของคู่กัน สมัยที่เสือขาวจะถูกยิงเป้านั้นซึ่งเสือขาวเป็นจอมโจรเจ้าของฉายาขุนโจรร้อยศพ มีประวัติโหดมากฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กแรกเกิด เสือขาวมีของดีที่อยู่กับตัวก็คือลูกอมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อดิ่งได้เตือนเสือขาวว่า มึงจะต้องตายโหงหากไม่เลิกเป็นโจร เสือขาวตอนนั้นกำลังทะนงตัวเพราะไม่มีอาวุธใดๆทำอันตรายได้เลย ปืนก็ยิงไม่ออกมีดก็แทงไม่เข้า ความเป็นอมตะของเสือขาวนี่เองทำให้เกิดความลำพองใจไม่ฟังคำเตือนของหลวงพ่อดิ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเอง ตำรวจชุดไล่ล่าซึ่งประกอบไปด้วยร้อยตำรวจเอกพจน์รัตนดิลก จ่าบุญมีแก่นกระโทก จ่าดวงเดชชาติ ได้มาหาหลวงพ่อดิ่งที่วัดบางบัว แล้วถามว่าจริงหรือที่ว่าเสือขาวนั้นหนังเหนียว หลวงพ่อดิ่งก็บอกว่าจริงไอ้ขาวมันหนังเหนียว ยิงฟันไม่เข้าหรอกแต่มันจะแพ้ดวงของมันเอง อาตมาบอกไม่ได้หรอกว่าจะสังหารไอ้ขาวได้อย่างไรเพราะมันเป็นการผิดศีล ตำรวจชุดไล่ล่าลาหลวงพ่อดิ่งกลับ ในขณะนั้นมีตาเถนคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับจ่าบุญมีได้มาบอกว่า ถ้าจะสังหารไอ้ขาวจะต้องใช้ลูกปืนที่หัวกระสุนทำด้วยใบมีดหมอ มีดหมอต้องเป็นของหลวงพ่อโศกวัดปากคลองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งหลวงพ่อโศกเป็นพระสหายของหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัว วิชาอาคมของหลวงพ่อดิ่งที่ลงไว้หลวงพ่อโศกท่านจะจานแก้ไว้บนใบมีดหมอของท่าน สมัยก่อนนั้นมีดหมอของหลวงพ่อโศกวัดปากคลองยังพอที่จะหาได้ไม่เหมือนในเวลานี้ ซึ่งหามีดหมอของท่านไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งหาได้ก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนกัน ว่าจะเป็นของแท้หรือเปล่าเพราะของปลอมมีเยอะแยะเหลือเกิน ทำได้เหมือนของจริงจนแยกไม่ออก เสือขาวได้ปะทะกับตำรวจชุดไล่ล่าอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้ง เพราะกระสุนเพียงนัดเดียวมันก็เกินพอที่จะทำให้เสือขาวถึงกับทรุด ท้องทะลุ แม้ว่าจะไม่ตายแต่ก็ขางเหลืองสิ้นลายของคำว่าจอมโจรหนังเหนียวนับตั้งแต่บัดนั้น เสือขาวถูกพิพากษาโทษให้ประหารชีวิต โดยการยิงเป้า ซึ่งกระสุนที่เพชฌฆาตใช้สังหารเสือขาว หัวกระสุนทั้งหมดที่ใช้ยิงทำจากใบมีดหมอของหลวงพ่อโศกทุกนัด สุดๆก็คราวๆสงครามอินโดจีน ที่สมรภูมิปอยเปต ทหารไทยสองนายลุกพรวดจากแนวป้องกันเดินดุมๆเข้าไปตัดลวดหนาม โดยที่ฝ่ายฝรั่งเศสก็ระดมยิงปืนกลหนักเข้าใส่ แต่ลูกปืนไม่ได้ระคายผิวหนัง ทั้งที่หมวกเหล็กทะลุเป็นรูแต่คนไม่ยักก็เป็นอะไรล้มกลิ้งล้มหงายแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้ จนกองทัพฝรั่งเศสต้องล่าถอยทิ้งที่มั่นไป ทหารยวนที่โดนเกณฑ์มาก็กลัวทหารไทยมาก กรณีนี้เท่าที่จำได้ ทหารไทยพกผ้าถุงของแม่กับฟันของพ่อซึ่งเป็นเครื่องรางที่คนไทยโบราณถือเป็นของสูงจริงๆมีพระแจกนะครับปลุกเสกโดยเกจิดังยุคนั้น4รูป คือ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจงพุทธสโร วัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม และหลวงพ่ออีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีนามเรียกว่าจาดจงคงอี แต่บางท่านก็บอกว่าไม่ใช่หลวงพ่ออีแต่เป็นอีกท่านหนึ่ง ก็ว่ากันไป ตะกรุดแม่ทัพหลวงพ่อกวย ทหารไทยได้ถูกส่งตัวไปรบที่ลาวทั้งถูกยิงถูกแทงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ พอสงครามลาวสิ้นสุด ด้วยความลำพองใจในพุทธคุณ ตะกรุดแม่ทัพของหลวงพ่อกวย ทหารที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวย จากทหารที่รับใช้ชาติกลับมาเป็นโจรปล้นเสียเอง สุดยอดความคงกระพันของกรมหลวงชุมพร มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งขณะที่เสด็จในกรมกำลังเสวยน้ำจันทร์อยู่ที่วัง ได้มีคนมาทูลว่ามหาดเล็กของพระองค์ได้เกิดวิวาทกับพวกนักเลงใกล้ๆกับวังนางเลิ้ง และน่ากลัวจะเพลียงพล้ำเพราะพวกนักเลงมีมาก พระองค์จึงรีบขี่ม้าออกไปช่วย เมื่อเสด็จถึงทรงเห็นว่าพวกนักเลงกำลังจะลงดาบฟันมหาดเล็กของพระองค์ พระองค์จึงได้กระโจนลงจากม้าขึ้นคร่อมมหาดเล็กดาบจึงฟันถูกหลังของพระองค์ดังบึก พอดีกับพวกมหาดเล็กที่เหลือตามเสด็จมาทัน พวกนักเลงจึงได้หนีไป ว่ากันว่าที่พระวรกายของพระองค์ไม่ปรากฏว่ามีรอยคมดาบเลยแม้แต่น้อย ทรงปัดฝุ่นออกจากร่างกายแล้วแย้มพระสวนกับมหาดเล็กที่มีเรื่อง ครับ อาคม เครื่องรางของขลัง หนังเหนียว ในครั้งโบราณนั้นมีอยู่จริงแท้แน่นอน แต่ในสมัยนี้เหตุการณ์เปลี่ยนไป คนเราไม่ค่อยจะรักษาสัจจะทุศีลกันเป็นส่วนมาก มนต์ขลังคาถาอาคมก็เสื่อมไปตามยุคตามสมัย ขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านโชคดีมีความสุข เตรียมที่จะพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไป สวัสดีครับ